มาครับ ก็ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่สาระนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้ก็ผมก็จะมาพูดนะครับเอ่อสี่ช้อยนะครับ ที่ ถ้าเรามีแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ย ขับรถอยู่ในระดับที่เป็นนะครับผม เป็นในที่นี้คือเวลามีใครมาถามเราหรือว่าเราอยากรู้ตัวเองว่าเราแบบขับรถเป็นไหมเนี่ยหรือแบบ เรามีสี่ข้อนี้ไหมเนี่ยเออเราขับไหวไหมเราสามารถหนีตำรวจได้ไหมเราสามารถแบบเออเป็นตัวขับได้ไหมเนี่ยซึ่งจากที่ผมเล่นมานะ จากที่ผมเล่นมาแล้วก็ ขับรถตั้งแต่ช้าสุดไปจนถึงไวสุดเนี่ย ผมสรุปได้มาเป็นสี่ข้อนี้ที่ควรมีเลยที่มันจะทำให้เราขับรถได้ดีขึ้นนะถ้ามีสี่ข้อนี้แล้วเท่ากับว่าคุณเนี่ยขับรถได้ดี นะอยู่ในระดับที่ดีนะอันเรื่องเก่งไม่เก่งเนี่ยผมไม่รู้นะเพราะว่ามันต้องฝึกกันเองเนาะแต่ถ้ามีสี่ข้อนี้แล้วเนี่ยผมรับประกันเลยว่าคุณเนี่ยถือว่าเป็นคนคนขับที่คนขับรถเป็นน่ะซึ่งข้อแรกเนี่ยการคุมรถอ่ะ คุมยังไงพี่ดอมก็คือ การคุมรถของผมเนี่ยจะมีสองแบบนะครับคุมบนอากาศ คุมบนอากาศก็คือจังหวะรถลอยฟ้าเนี่ยเราสามารถคุมได้ไหมให้มันลงสวยๆสามารถไปต่อได้อ่าแบบไม่เสียศูนย์กับคุมที่สองก็คือจังหวะยางแตกเนี่ย จังหวะยางที่มันแตกเนี่ยเราสามารถบังคับได้ไหมเราสามารถเล่นต่อได้ไหมเราไม่โลกใช่ไหมเราสามารถที่จะขับไปต่อได้โดยที่ รถไม่ไม่เสียศูนย์อ่าซึ่งถ้าเรามีข้อนี้เนี่ยเป็นข้อเบสิกเลยนะ ถ้าเรามีข้อแรกเนี่ยถือว่า เริ่มแล้วถือว่าเรามาได้ถูกทางแล้วก็ในเรื่องของการคุมรถเนี่ยผมอยากจะขอเน้นนะข้อแรกเพราะว่ามันเป็นข้อที่สำคัญมากถ้าเกิดเราคุมรถไม่เป็นเนี่ยหรือว่าเราคุมรถไม่เก่งเนี่ย มันจะทำให้เราแบบเสียเปรียบตำรวจนะหรือว่าเสียเปรียบแบบ คนอื่นเพราะว่าถ้าเราคุมคุมรถได้เนี่ย จังหวะลงพื้นเนี่ยหรือว่าจังหวะลอยบนฟ้าเนี่ยมันจะ มันจะนิ่งกว่าปกตินะถ้าเกิดเราขับแบบไม่คุมเลยเนี่ยมันจะเสียศูนย์หรือว่าลงพื้นมามันจะไปต่อได้ยากเพราะฉะนั้นก็ อยากจะให้เน้นในเรื่องของการคุมรถด้วยอยากให้ฝึกนะข้อนี้เนี่ยผมอยากให้ฝึกมาอยากให้ทุกคนไปฝึกเพราะว่ามันฝึกไม่ยากอะนะเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มฝึกเนี่ยผมก็ขับรถเล่นขับเหินเล่นอะไรเงี้ยคือมันก็ฝึกไม่ยากครับผมว่ามันมันง่ายๆนะมันมันเป็นเบสิกที่ทุกคนทำได้อะเข้าใจไหมถ้าเกิดใครอยากจะแบบจริงจังเรื่องขับรถนะก็คือการคุมรถเนี่ยเป็นข้อแรกที่ผมให้เลยคือเป็นเบสิกที่สำคัญที่คนทุกคนต้องมีนะใครที่อยากขับรถ เป็นนะอืมส่วนข้อที่สองนะครับเป็นในเรื่องของเอ่อลายเล่น ลายเล่นคือ อะไร ลายเล่นก็คือว่าอ่ะสังเกตไหมตอนผมขับเนี่ยผมก็จะมีลายเป็นของตัวเองใช่ไหมประมาณผมผมเล่นประมาณ สี่ห้า ลาย ลายที่ผมเล่นก็เป็นก็เป็นลายลายประจำเป็น pattern ประจำที่ผมเล่นเป็น pattern เดิมๆที่ผมเล่นเป็นลายเดิมๆไต่ดอม combo ดอมอ่ะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเห็นไหม เป็นลายที่เล่นแล้วผมมั่นใจอ่ะพูดง่ายๆเลยก็คือมันเป็นมันมันเป็นลายที่เราแบบฝึกเล่นมาแล้วอ่ะเป็นลายที่เราฝึกขับมาแล้วจนเราช่ำเป็นลายที่ทำให้เราแบบมาเล่นแล้วมันหลุดง่ายขึ้นอ่ะอ่ะแบบเพิ่มโอกาสการหลุดอ่ะโอเคไหมเข้าใจไหมอ่ะก็คือ นักขับ ทุกคนหรือว่าคนที่จะขับรถเนี่ยผมคิดว่าต้องมีลายเป็นของตัวเองอยู่แล้วเป็นลายที่ตัวเอง เล่นแล้วมั่นใจอ่าเข้าใจไหมใช่ไหมอ่าเห็นภาพเห็นเห็นภาพไหมเป็นลายที่แบบ เราเล่นแล้วเรามั่นใจนะครับผมก็ข้อนี้เนี่ยก็เป็นข้อที่สำคัญเหมือนกันมัน มันแบบมัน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 จะเป็นการแบบว่า บอกว่าเราไม่ได้ขับมั่วเข้าใจไหมอ่าเราจะขับแบบมี pattern เราเราจะขับแบบ มีลายนะเราเราจะไม่ขับไปเรื่อยอ่าโอเคไหมข้อเสียข้อดีคือมันก็มันก็มีนะ ข้อดีของการมีลายคืออะไรอย่างแรกเลยคือถ้าเกิดลายนั้นนะเรามั่นใจมั่นใจ แล้วแล้วแล้วเวลาเราไปขับหรือว่าเราไปเล่นลายนั้นน่ะมันก็จะเพิ่มเพิ่มโอกาสในการเล่นได้มากขึ้นเพิ่มเพิ่มโอกาสในการ หนีตำรวจหลุดมากขึ้นอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่มีลายเราก็อาจจะขับไปเรื่อยก็ได้มันก็ไม่ผิดไม่ถูกโอเคไหมทุกคนก็คือถ้าเราไม่มีลาย เราอาจจะขับไปเรื่อยขับไปนั่นขับไปนี่ขับไปนู่นแล้วการจำแบบเนี่ยสำคัญนะครับนะ การจำแบบเนี่ยยิ่งเราจำได้เยอะยิ่งเรารู้ ซอยรู้ซอกเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เราแบบได้เปรียบตำรวจนะครับได้เปรียบ คนเล่นอื่นๆนะเพราะว่าจังหวะเราโดนไล่เนี่ยเราก็จะรู้ว่าเออซอยนี้เนี่ยลายนี้เนี่ยมันมีกี่เหินมันมีกี่เหลี่ยมมันมีกี่มันมีกี่แบบ มันมีกี่เส้นบูทอ่ะเข้าใจไหมอ่าซึ่งผมเลยคิดว่าการมีลายขับหรือว่าการจำแบบได้ดีเนี่ย มันจะส่งผลให้เราเนี่ยขับรถได้ดีขึ้นนะครับนะอันนี้ก็เป็นข้อที่สองเอาง่ายๆอ่ะถ้าเรารู้ map เยอะมันก็ยิ่งได้เปรียบคนอื่นใช่ไหม มันก็ได้เปรียบคนที่ไม่รู้ map อยู่แล้วนะเวลาเราลากเออหรือว่าเราเวลาเราแบบเห็นตำรวจอย่างเงี้ยตำรวจที่ไม่ค่อยรู้ map กับตำรวจที่รู้ map เนี่ยเวลาเขาไล่เนี่ยเขาจะไล่ต่างกันบางคนขับดักหน้าก็มีนะบางคน เอ่อไม่ขับตามขับดักดักลายมีเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่าการที่เราจะเป็นนักขับหรือว่าการที่เราจะฝึกฝนขับรถเนี่ย การที่เรารู้แผนที่แล้วก็มีลายเป็นของตัวเองหรือว่ามี pattern ในการเล่นเนี่ยขับไม่มั่วเอาง่ายคือขับไม่มั่วมันทำให้เราแบบมั่นใจมากขึ้นตอนขับมันทำให้เราไม่โลกอ่ะขับแบบมี pattern มันย่อมดีกว่าขับมั่วอยู่แล้วนะครับในส่วนของข้อที่สามนะครับผม ให้เป็นการปิดยางนะครับก็คือ การปิดยางเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราขับเนี่ยครับตำรวจไล่เราใช่ไหม แล้วถ้าเราไม่มี skill การปิดยางเนี่ย เราก็จะเปิดช่องว่างให้ตำรวจยิงยางเราได้ง่าย นะครับซึ่งถ้าเกิดยางแรกมันแตกเนี่ย ยางสองยางสามก็จะแตกตามไปเรื่อยๆนะเพราะว่า โดย basic ทั่วไปนะครับ รถตำรวจใน FiveM นะครับ มันจะแรงปลายนะครับ ก็ได้เกิด จังหวะเราออกต้นไปเนี่ย เราแซงอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ขับรถเติมหลักหมื่นหลัก สี่ห้าหมื่นหลักแสนนะ ก็ถ้าเกิดเราขับรถ track เหมือนผมเงี้ยขับรถช้าๆใช่ไหม การยางแตกเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ เพราะว่า เอาจริงมันก็ไม่ควรทุกคันนั่นแหละ ยางแตกมันขับยากนะครับ ยิ่งยางแตกก็ขับเหนื่อยใช่ไหม เออบางคนยางไม่แตกก็ขับยากอยู่แล้ว ยางแตกนี่ลำบากไปอีก นะเพราะฉะนั้นก็การปิดยางครับเป็น skill ที่ควรมีนะครับข้อที่สาม นะครับ ถ้าเกิดอยากจะขับรถช่ำๆอยากจะขับรถเก่งๆนะครับ การปิดยางเนี่ยสำคัญนะครับผม ปิดยังไงไม่ให้ยางมันแตกจังหวะมองหลังเนี่ยสำคัญนะบางคนชอบคิดว่าเออการมองหลังมันไม่ดีนะ การมองหลังมันไม่จำเป็นนะซึ่งถ้าถามผมนี่การมองหลังนี่เป็นสิ่งที่แบบโคตรสำคัญนะครับ แต่ก็ผมเป็นคนที่ติดนิสัยติดนิสัยมองหลังบ่อยจนแบบคนดูดูแล้วปวดหัวอันนี้ผมต้องขอโทษด้วยนะ แต่มันสำคัญจริงๆว่ะนะครับก็มองหลังเป็นจังหวะแล้วกันนะมองไปเรื่อยๆนะครับ มองแล้วก็แบบถ้าจังหวะตำรวจคือจำง่ายๆอ่ะตำรวจเขาจะยิงยางหลังก่อนเสมอเพราะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่ผมขับมาตำรวจเขายิงเขาจะยิงยิงยางหลังก่อนเพราะว่า ถ้าเกิดยางหลังมันแตกอ่ะ เราจะขับยากนะครับหลังคู่แตกอ่ะคิดสภาพยางหลังคู่มันแตกอ่ะซ้ายหลังขวาหลังแตกอ่ะแน่นอนว่าคุมยากแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นก็ ข้อที่สามนะ เบสิกของการขับรถนะครับถ้าอยากอยากถ้าเกิดอยากเป็นนักขับนะก็คือนี่แหละการปิดยางนะครับผมข้อนี้คือสำคัญมากข้อที่สี่เป็นข้อที่ ยุคนี้ต้อง boost เบรกนะเพราะว่าใครไม่ boost เบรกนี่ถือว่า ไม่ไม่ไม่ผ่านแล้วกันนะเพราะว่า คือ boost เบรกรถเนี่ยเห็นไหมรถคันนี้ราคา สามสี่ล้านเนี่ย พอเรา boost เบรกช่ำๆเราเรา boost เบรกเป็นๆเนี่ยเรา ยิ่งโกงอ่ะยิ่ง boost ยิ่งโกงอ่ะนะครับ double clutch ก็เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม มันจะช่วยให้เราออกตัวได้ไวขึ้นนะแล้วก็จังหวะทางตรงเนี่ยมันจะยิ่งกระชาก ถ้าเกิดเราขับรถแข่งกับคนที่ boost เบรกไม่เป็นเนี่ยแน่นอนว่าเราชนะอยู่แล้วนะครับ ย้ำนะว่าต้องรถเท่ากันนะถ้าเกิดรถเท่ากันเนี่ยแล้วคนที่แข่งกับเราเนี่ย boost ไม่เป็นนะครับ เราชนะแน่นอนนะครับ การ boost เบรกสำคัญมากนะ ยุคนี้ต้อง boost เบรกเท่านั้นนะครับผม เออไม่ว่าจะรถช้าหรือว่ารถไวก็ต้อง boost เบรกแล้วก็เอ่อทุกข้อที่ผมพูดไปเนี่ยนะครับผมทำคลิปสอนไปหมดแล้วนะไม่ว่าจะเป็นการปิดยางการ boost เบรกหรือว่าการคุมรถเนี่ย ผมทำคลิปสอนไปแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูในช่องได้นะส่วนเรื่องของการจำ map เนี่ยผมไม่ได้ทำทำคลิปสอนไปเพราะว่า มัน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 ไม่สามารถสอนได้นะว่าจะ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 จำยังไงเพราะว่าบางจุดอะบางจุดอะบางคนเรียกไม่เหมือนกันแต่ละเมืองเรียกไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปสอนไปนะครับแล้วก็ผมไม่สามารถทำคลิปสอนจำ map แล้วก็ทุกคนดูปุ๊บจะจำ map ได้เลยนะเพราะว่า ความจำคนไม่เหมือนกันเนาะเออผมก็เลยคิดว่า เรื่องของการจำ map เนี่ยมันอยู่ที่ความจำของเรานะ ผมเนี่ยกว่าจะจำได้ก็เล่นมาหลายปีเหมือนกันนะ กว่าจะรู้ทุกจุด กว่าจะรู้จุด boost เนี่ยมันก็ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นก็อยากให้ ฝึกขับบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวก็ชินเองนะครับผม นะนี่ก็เป็นสี่ข้อที่ผมสรุปมาให้เลยนะ จากที่ผมขับรถมาประมาณ เอ่อ สามถึงสี่ ปีเนี่ย สามารถสรุปได้เลยว่าสี่ข้อนี้ที่ควรมีนะ ถ้าเกิดมีแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกับตัวเราแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมไปฝึกกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังจะเป็นนักขับในเกม FiveM นะก็ ผมอยากให้คนที่ดูผมนะ หรือว่าคนที่ติดตามผมนะ ขับเก่งๆทุกคนนะขับเก่งเหมือนผมเลย หรือว่าขับเก่งกับผมก็ได้นะ ผมดีใจมาก ถือว่าผมสอนสำเร็จแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ไปฝึกขับกันได้นะ ข้อแรกคือคุมรถนะครับ basic พื้นฐานต้องมีนะ ข้อสอง รู้ map กิน map มีลายเล่นเป็นของตัวเอง หรือมีลายเล่นที่มันแบบเป็น pattern อ่ะที่เรามั่นใจอ่ะอ่านะครับต้องมีข้อสามนะครับ การปิดยางสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ายางแตกเนี่ย แม่งก็แบบขับยากอ่ะเข้าใจไหมเออแกะยางหนึ่งแตกยางสองมันก็ต้องแตก เพราะฉะนั้นก็แก้ปัญหาห้ามแตกสักยางเลย แตกให้มันยากที่สุดอ่ะขับยังไงก็ได้ ปิดยังไงก็ได้ อย่าให้ยางมันแตกนะ เออ ข้อที่สี่ก็คือ boost เบรกเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งข้อที่ผมให้แบบวัดฝีมือเลยนะครับ boost เบรกถ้าเรา boost ช่ำรถก็ยิ่งห่างรถก็ยิ่งแรง เพราะฉะนั้นเนี่ย สี่ข้อนี้เนี่ยเป็นสี่ข้อที่ควรมีและควรฝึกอย่างยิ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดชอบคลิปแนวนี้นะครับคลิปแนวสาระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมก็คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาบอกสาระอะไรทุกคนอีกก็ ติดตามไว้แล้วกันนะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่ในช่วงของสาระ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ เจอกัน ทุกคน